สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเตรียมถั่วเหลืองสำหรับทำ น้ำเต้าหู้นะที่จะเอา ไปทำโรงทานนะคะ ซึ่ง เริ่มต้นเลยเนี่ยที่พวกเราเลือกเป็น โรงทานน้ำเต้าหู้นะคะก็เพราะว่าน้องเนี่ย เขากำลังหารายได้นะแล้ว เขาก็ได้ทดลอง สูตรน้ำเต้าหู้จนแบบมัน เขาได้สูตรที่มันคงที่แล้วนะรสชาติอะไรเข้มข้นรสชาติดีอร่อยเนี่ยพวกเราก็ลองชิมกันทุกคนแล้วแล้วก็แบบเห็นตรงกันว่าโอเคมันรสชาติมันอร่อยเลยแหละ เราก็เลยว่างั้นเดี๋ยวพอดีจะมีโรงทานพอดีก็เลย ว่าแบบงั้นเดี๋ยวจะเอาน้ำเต้าหู้ที่น้องทำเนี่ยไปทำโรงทานคน อื่นๆเขาจะได้ลองชิมดูว่าแบบ น้ำเต้าหู้ที่เราทำเนี่ย มันโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า พอดีว่า ก่อนที่จะถึงวันที่จะไปทำโรงทานเนี่ยน้องอ่ะติดธุระด่วนพอดีก็เลย เขาก็เลยไม่ มาทำให้ไม่ได้ทีเนี้ยก็ แต่ว่าเราก็แจ้งโรงทานไปแล้วแหละว่าแบบเราจะทำน้ำเต้าหู้ทีเนี้ยแฟนก็เลยเป็นคนมาแบบมารับช่วงต่อ ไม่ได้รับช่วงต่อแล้วก็คือเริ่มทำทั้งหมดเลยตั้งแต่ ไป ตั้งแต่เอาถั่วเหลืองมาแช่ ที่แฟนทำเนี่ยแฟนก็คือเพิ่งทำ น้ำเต้าหู้ครั้งแรกเหมือนกันก็ จำจากที่เคยเห็นน้องทำแล้วก็ดูใน YouTube บ้างก็เอามาผสมผสมกันนะแต่ว่าแบบ ไม่เคยได้ลองทำเลย ก็แฟนเนี่ยเอาถั่วเหลืองมาแช่ข้ามคืนเลยนะคะแล้วก็ จากนั้นน่ะก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะก่อนที่จะเอา ถั่วเหลืองมาปั่นร่วมกับ ใบเตยแต่ว่า พอดีว่าแบบเราอะเผลอใส่ใบเตยเยอะไปหน่อย